Eater The Journey บุกห้าแยกลาดพร้าว ชิมโจ๊กหมูซีอิ๊ว เปิดเมนูลับกว่า สี่สิบ ปีที่โจ๊กมัลลิกา
จะมีเมนูลับจะเป็นโจ๊กหมูที่เราเคยทานตอนเด็กๆแต่ว่าเราจะทำจำนวนจำกัด
สวัสดีครับ Eater The Journey สัปดาห์นี้เรามาอยู่กันแถวห้าแยกลาดพร้าว เพราะมีแฟนรายการแนะนำมาว่าแถวนี้มีแต่ของอร่อย โดยมื้อแรกวันนี้เราจะไปกินโจ๊กเครื่องเยอะที่ส่งต่อความอร่อยมาถึง สาม รุ่น กับโจ๊กมัลลิกา โจ๊กมัลลิกาหนึ่งในร้านโจ๊กเก่าแก่ตำนานร้านดังย่านลาดพร้าว เปิดมาแล้ว สี่สิบสอง ปี ปัจจุบันดูแลโดยคุณกิฟเป็นรุ่นที่ สาม ต่อจากคุณยายและคุณน้า จุดเริ่มต้นคือคุณยายของคุณกิฟขายโจ๊กมาตั้งแต่เป็นรถเข็นอยู่บริเวณฟุตบาทหน้าลาดพร้าวซอยหนึ่งและมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว จนเมื่อมีการสร้างตึกแถวตรงนั้นขึ้นมา ก็เลยเริ่มเช่าที่ เปิดเป็นร้านโจ๊กซะตรงนี้เลย จุดเด่นของโจ๊กมัลลิกา คือจะใช้ข้าวหอมมะลิแท้เต็มเม็ด กินแล้วอยู่ท้องแน่นอน เพราะจะได้ความแน่นของเนื้อโจ๊ก รวมถึงเครื่องที่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหมูสับ หมูกรอบ ซี่โครงหมู เครื่องใน เห็ดหอม กุ้ง ปลากระพง ที่เลือกใส่ได้หลายอย่าง รวมถึงยังมีเครื่องเคียงอื่นๆ ให้คุณได้เลือกอร่อยตามความชอบเลยครับ เห็นเครื่องเยอะขนาดนี้ แต่ขายหมดทุกวันนะครับ แค่วันธรรมดาก็ขายได้เกินกว่าพันชามแล้ว แถมยังมีก๋วยจั๊บน้ำข้น อีกหนึ่งเมนูแนะนำที่ขายดีเช่นกัน วันนี้คุณสองจะพยายามกินให้ได้ทุกเมนู แต่ก่อนอื่นไปคุยกับคุณกิฟต์กันก่อนดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้ฟังประวัติกันไปคร่าวๆแล้ว ต้องบอกว่านี่คือร้านโจ๊กที่เป็นตำนานจริงๆฮะเป็นตำนานชีวิตของสองด้วยไม่อยากจะคุยนี่เป็นลูกค้าร้านนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะฮะเอาล่ะตอนนี้ต้องบอกว่าทายาทรุ่นที่สามรอต้อนรับเราอยู่แล้วครับ สวัสดีครับคุณกิฟต์ครับ
สวัสดีค่ะคุณสอง
เอาล่ะครับคุณกิฟต์ครับสองคุยเรื่องโจ๊กหน่อย เรื่องของการเลือกข้าวมันจะต้องเลือกยังไงต้องเป็นสายพันธุ์ไหนอะครับ
จะเป็นข้าวหอมมะลิที่เราคัดมาแล้ว ที่จะเป็นข้าวเต็มเม็ดเท่านั้น จะไม่ใช้ข้าวหักหรือข้าวท่อน เพราะว่า texture หลังการต้มออกมา จะทำให้ข้าวเนื้อแน่นเนียนละเอียด
เวลาการต้มโจ๊กหรือว่าการเคี่ยวโจ๊กนี่ใช้เวลามาเท่าไหร่ครับคุณกิฟต์ครับ
ก็
โดยประมาณ
เราจะใช้เป็นขั้นสองขั้นตอนอะนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้มข้าวก่อน ก็จะประมาณ สี่สิบ นาทีก่อน แล้วก็เราก็จะพักไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ข้าวเย็นตัวลง หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเอามาเคี่ยวกับน้ำซุปที่เป็นสูตรของเราเอง ถึงจะเอามาขาย กิ๊บคงสูตรมาตั้งแต่รุ่นคุณยายเลยค่ะ ยังไงเขาให้ปฏิบัติยังไงกิ๊บก็อย่างนั้น
แบบ basic เลยที่ลูกค้าสามารถสั่งได้ทันทีเร็วๆ
basic ก็เป็นโจ๊กหมูเครื่องในค่ะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปค่ะ เป็นโจ๊กหมูเครื่องในเห็ดหอมแปะก๊วยโจ๊กซี่โครงหมู
อือฮึ
โจ๊กปลา โจ๊กกุ้งนะคะ
ครับ
อันนี้ที่เราจะมี
อืม
add ขึ้นมาพิเศษ
การเลือกหมูหรือว่าเครื่องในหมูเนี่ยครับผมคุณกิฟต์มีขั้นตอนยังไงอะครับ
เจ้าที่เราใช้อะค่ะ เป็นเจ้าที่คัดหมูมาแล้ว แล้วก็ส่งให้เรามาตลอดระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยมั่นใจได้ว่าคุณของเขามีคุณภาพ
ครับ อือ
ส่วนกุ้งอะค่ะก็คือมาใหม่ทุกวัน
เมนูโจ๊กสุขภาพล่ะครับ มีเมนูอะไรบ้าง
เป็นโจ๊กปลาค่ะโจ๊กปลาเราจะเป็นโจ๊กปลากระพงขาวโจ๊กปลาเราเป็นที่นิยมเมนูต้นๆเลยของร้าน
อืม ครับ
ค่ะเพราะว่าค่อนข้างหายากแล้วก็ของร้านเราก็จะมีเมนูลับเมนูหนึ่ง
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ
โจ๊กหมูซีอิ๊วค่ะจะเป็นโจ๊กหมูที่เราเคยทานตอนเด็กๆที่เป็นโจ๊กหมูสับ
จ้ะ อืมอืมอืม
แล้วก็โรยปลาท่องโกะกรอบ
อืม
ที่ร้านเราทำด้วยแต่ว่าเราจะทำจำนวนจำกัด
ที่โจ๊กมัลลิกานี้มีเมนูอื่นๆให้ลูกค้าได้เลือกทานอีกไหมครับ
มีก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะเราเปิดขายก๋วยจั๊บน้ำข้นเวลา สิบเอ็ดโมง
อือฮึ
เป็นต้นไปค่ะจนกระทั่งปิดร้านเลยก็คือช่วงแรกเราขายแต่โจ๊กอย่างเดียวใช่ไหมคะช่วงแรกที่เป็นคุณยายเป็นคนทำมาพอเราขายโจ๊กอย่างเดียวเราปิดร้านเร็วเกินไปคุณน้าก็เลยคิดว่าเอออยากได้เมนูที่มาเสริมขายช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่าย
ครับ อือฮึ
เพื่อให้ลูกค้ากินได้ทั้งตลอดทั้งวันทีนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บละค่ะ
สอบถามถึงความภูมิใจหน่อยสิ เป็นทายาทรุ่นที่สาม จนวันนี้ได้มาดูแลรวมถึงดูแลทุกขั้นตอนเลยด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่สาขาแรกนะคะที่ลูกค้ายังแน่นกันอยู่ไหมต้องรอคิวกว่าจะได้ทานโจ๊กเราก็สามารถเอาระบบเข้ามารันร้านจนกระทั่งลูกค้าไม่ต้องรอคิวแหละก็คือมาปุ๊บได้กินเลยอันนี้ก็คือกิฟรู้สึกว่ากิฟ
อืม
success ในประมาณหนึ่งแหละคุณน้ากับคุณยายคงไม่ผิดหวังในตัวเรา ก็ต้องขอบคุณนะคะที่รักแล้วก็รับประทานร้านโจ๊กมัลลิกามาตลอดนะคะยังไงก็ขอฝากโจ๊กอร่อยๆแล้วก็ก๋วยจั๊บน้ำข้นแล้วก็เมนูหลากหลายของที่ร้านไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะคุณกิฟต์ครับ รู้แหละว่าตอนนี้ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะฮะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเรื่องของวันหยุดมีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ วันหยุดจะมีสองช่วงค่ะช่วงปีใหม่แล้วก็ช่วงสงกรานต์ส่วนวันหยุดที่ประจำเดือนของร้านจะสามารถเช็คได้ที่หน้าเพจค่ะ
สามารถสั่ง Delivery ได้ด้วย เบอร์โทรทางร้านโทรมาสั่งได้ไหมครับ มีไหมครับ
ได้ค่ะศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งค่ะ
วันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่เคยมานะ Eater The Journey เนี่ยพามาแล้วครับ นี่คือโจ๊กที่เป็นตำนานจริงๆ เปิดมานะ สี่สิบสอง ปีแล้วด้วยกับโจ๊กมัลลิกา แล้ววันนี้ได้คุยกับคุณกิฟต์นะ ทายาทรุ่นที่สามนะให้การต้อนรับเราดีมากๆเลย ก่อนไปอร่อยกันนะ เดี๋ยวขอบคุณคุณกิฟต์ก่อนนะครับ ขอบคุณครับคุณกิฟต์ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณสอง
เป็นโจ๊กที่มีเครื่องให้เลือกเยอะน่ากินมากๆ คุณสองตั้งใจมาลองชิมทุกแบบครับ ทั้งเมนูขายดี เมนูสุขภาพ เมนูลับ ที่รู้กันเฉพาะแค่ลูกค้าประจำเท่านั้น ตอนนี้มาวางอยู่เต็มโต๊ะ พร้อมให้ได้ชิมกันแล้วครับ
โจ๊กมัลลิกาพร้อม enjoy แล้วครับ โอ้หลากหลายเมนูมาเริ่มต้นที่โจ๊กหมูเครื่องในเห็ดหอมฮะ มีไข่ลวกด้วยนะฮะเนี่ย ตัวโจ๊กเนื้อแน่นๆครับ ข้าวหอมมะลิแท้เต็มเม็ดฮะ enjoy ครับ ทานง่ายเนื้อแน่นๆตัวโจ๊กเนี่ยมีความแน่นของข้าวฮะเครื่องในตัวนี้เป็นส่วนของตับนะฮะซึ่งจะเคลือบไปด้วยไข่แดงและไข่ขาว เครื่องในทางร้านทำสะอาดมากนะคุณผู้ชมยังหลงเหลือรสชาติของความเป็นเครื่องในอยู่แต่เรื่องของกลิ่นที่ไม่ดีกลิ่นคาวไม่มีเลยครับ มาแนะนำครับท็อปปิ้งเมนูสุขภาพในนี้ก็มีปลากระพงมีกุ้งนะครับมีแปะก๊วยแล้วก็มีไข่เยี่ยวม้านี่ปลากระพงมาเป็นก้อนแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูสิ ปลากระพงสดมาก เนื้อแน่นปึกเลยครับไข่เยี่ยวม้านี่ก็ใครที่ชอบเนี่ยต้องมาโดนที่ร้านนี้เลยนะ ตัวไข่นี่เหมือนเจลลี่เลยครับ ต่อไปครับโจ๊กกระดูกอ่อนหมูฮะ เท่าที่ใช้ช้อนตักลงไปนี่มันเขาตุ๋นมาดีมากจริงนะดูสิ อืมกรึบกรึบอันนี้อร่อยมากตัวหมูเนี่ยหลุดล่อนออกมาจากกระดูกเลยครับต่อไปครับมาถึงเมนู ลับของเราซึ่งจะไม่ลับอีกต่อไปครับนี่เลยโจ๊กหมูซีอิ๊วฮะคือต้องบอกหอมซีอิ๊วขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็มีไข่ออนเซ็นไข่ลวกทานกับปลาท่องโกกรอบๆแบบนี้ฮะ ขึ้นชื่อว่าหมูซีอิ๊วคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเค็มเหมือนใส่ซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วดำหรือเปล่าคือไม่ใช่ครับมันจะมีความเค็มอ่อนๆนะคุณผู้ชมพอคลุกเคล้าเข้ากับตัวโจ๊กเลยเนี่ยแล้วก็ตัวไข่เนี่ยโหมันมีความกลมกล่อมมากนะมาถึงอีกหนึ่งเมนูที่ได้ทานกันที่โจ๊กมัลลิกานะครับนั่นก็คือเมนูก๋วยจั๊บน้ำข้นนั่นเองฮะในนี้ฮะก็จะมีเครื่องในที่มาครบเลยนะ ตัดเส้นแบบนี้มาตัดไส้มาเออ ลื่นกลืนลงไปในคอได้เลยครับไปหมูกรอบ นี่แหละพระเอกในชามนี้หมูกรอบได้มาเติมเต็มรสชาติในชามนี้ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นจริงๆครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ Eater The Journey วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ร้านโจ๊กมัลลิกาเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเป็นร้านโจ๊กในตำนานที่หนึ่งเลยทีเดียวนะในย่านห้าแยกลาดพร้าวแห่งนี้มาที่ร้านได้เลยครับกับร้านโจ๊กมัลลิกาครับ
การเดินทางมาร้านโจ๊กมัลลิกา ง่ายและสะดวกมาก ร้านจะอยู่ปากซอยลาดพร้าวซอยหนึ่งครับ ร้านสีเหลืองเด่นๆเลย ส่วนที่จอดรถไม่ต้องห่วง สามารถเลี้ยวเข้าลาดพร้าวซอยหนึ่งไปจอดบริเวณหลังร้านได้เลยครับ ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร ดีกรีรางวัลเหรียญทองระดับโลก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ